Hello How are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ยค่ะวันนี้นะคะพบกับคุณครูเจนเช่นเคยค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหรือนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูเจนจะพาเด็กๆไปท่องคำศัพท์ค่ะ ให้เด็กๆหยิบคำศัพท์ขึ้นมาเลยนะลูกนาเป็นเล่มนี้นะคะเป็น Vocab for Kids นะคะประถมวันนะคะหรือคำศัพท์ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ค่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบสอง เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำที่ สองร้อยห้า นะคะลูกเพราะชั่วโมงที่แล้วนะคะเราอยู่ที่คำที่ สองร้อยสี่ นะคะคำที่ สองร้อยห้า นะคะเป็น T O E นะคะอ่านว่า toe ความหมายแปลว่านิ้วเท้าค่ะคำที่ สองร้อยหก นะคะเป็น F I N G E R นะคะอ่านว่า finger ความหมายแปลว่านิ้วมือค่ะคำที่ สองร้อยเจ็ด นะคะเป็น S H O U L D E R นะคะอ่านว่า shoulder ความหมายแปลว่าไหล่ค่ะคำที่ สองร้อยแปด นะคะเป็น C H E E K นะคะอ่านว่า cheek ความหมายแปลว่าแก้มค่ะคำที่ สองร้อยเก้า นะคะเป็น L U C K Y นะคะอ่านว่า lucky ความหมายแปลว่าโชคดีค่ะคำที่ สองร้อยสิบ นะคะเป็น O N L Y นะคะอ่านว่า only ความหมายแปลว่าเท่านั้นค่ะเรามาเริ่มกันเลยที่คำที่ สองร้อยห้า นะคะเป็น T O E toe นิ้วเท้า F I N G E R finger นิ้วมือ S H O U L D E R shoulder ไหล่ C H E E K cheek แก้ม L U C K Y lucky โชคดี O N L Y only เท่านั้น เด็กๆอย่าลืมไปท่องกันด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะเป็นหนังสือ Grammar Clever English One นะคะหรือหนังสือ Grammar ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ค่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้า หกสิบสอง เลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในหน้าที่ หกสิบสอง เป็นเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะเป็นเรื่องของ Pronoun ค่ะเป็น P R O N O U N นะคะอ่านว่า Pronoun นะคะลูกความหมายแปลว่าอะไรแปลว่าคำสรรพนามค่ะเด็กๆนะคะซึ่งเรื่องของคำสรรพนามน่ะครูเจนได้พาเด็กๆไปเรียนรู้แล้วแหละนะคะแต่วันนี้เอามาทบทวนให้จากนั้นก็จะไปทำแบบทดสอบกันนะคะ อ่ะเรามาดู Pronoun นะคะเป็น P R O N O U N นะคะเด็กๆอ่านว่า Pronoun นะคะความหมายก็คือคำสรรพนามค่ะ Pronoun นะคะลูกคือคำสรรพนามคำสรรพนามคืออะไรล่ะคะครู ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ Pronoun คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะครูเจนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ Pronoun ทั้งเจ็ดคำพร้อมทั้งความหมายนั่นเองค่ะ คำสรรพนามคำแรกนะคะลูกหรือภาษาอังกฤษคือ Pronoun นะคะ คือคำว่า I ค่ะ เป็นตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ I นะคะ อ่านว่า I ความหมายแปลว่าฉันค่ะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้แทนผู้พูดค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นตัว I พิมพ์ใหญ่นะลูกนะ อ่านว่า I ความหมายแปลว่าฉันค่ะลูก ใช้แทนผู้พูดค่ะ ถัดมานะคะลูกเป็นคำว่าอะไรนะคะ เด็กๆคะใครอ่านได้นะคะลูกอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ใครที่อ่านไม่ได้ก็ให้อ่านตามค่ะ เป็น Y O U นะคะลูกอ่านว่า U นะคะคำอ่านครูเจนวงเล็บให้ด้วยนะเป็น U นะคะ Y O U อ่านว่า U ความหมายแปลว่าอะไร แปลว่าคุณหรือพวกคุณนะคะลูกใช้ยังไงนะคะ ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ คนเดียวหรือหลายคนนะคะลูก Y O U อ่านว่า U แปลว่าคุณหรือพวกคุณนะคะ ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยคนเดียวหรือหลายคนนั่นเองค่ะ Pronoun หรือคำสรรพนามคำถัดมานะคะ เด็กๆเป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า we ค่ะ W E นะคะ เด็กๆอ่านว่า we นะคะ ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าพวกเราค่ะ W E we นะคะ ความหมายแปลว่าพวกเราค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆ ใช้แทนนะคะ คนหลายคนนะคะ รวมตัวเราด้วยค่ะ W E we นะคะ แปลว่าพวกเรานะคะ ใช้แทนคนหลายคน รวมตัวเราด้วยนั่นเองค่ะ Pronoun หรือสรรพนามคำถัดมานะคะ เป็นคำว่า they ค่ะ เป็น T H E Y นะคะ เด็กๆ อ่านว่า they นะคะ ความหมายนะคะ แปลว่าพวกเขานะคะ แล้วก็พวกมันนะคะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้แทนคนหลายคนนะคะ ในวงเล็บสัตว์แล้วก็สิ่งของด้วยนะคะ T H E Y นะคะ อ่านว่า they แปลว่าพวกเขาพวกมันนะคะลูก ใช้แทนคนหลายคน สัตว์แล้วก็สิ่งของด้วยค่ะ Pronoun หรือสรรพนามคำถัดมานะคะ เป็นคำว่า he ค่ะ เป็น H E นะคะ เด็กๆ อ่านว่า he นะคะ ความหมายค่ะลูก ความหมายแปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ใช้ยังไง ใช้แทนผู้ชายคนเดียวนะคะลูก อ่าดูอีกหนึ่งรอบนะคะ Pronoun หรือสรรพนามคำนี้ก็คือคำว่า he ค่ะ H E นะคะ อ่านว่า he ความหมายแปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ใช้แทนผู้ชายคนเดียวค่ะ Pronoun หรือคำสรรพนามคำถัดมานะคะ เด็กๆได้ คือคำว่าอะไรนะคะ ก็คือคำว่า she ค่ะ เป็น S H E นะคะ เด็กๆอ่านว่า she นะคะ ความหมายค่ะลูกแปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ ใช้แทนผู้หญิงคนเดียวนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะเป็น S H E นะคะ อ่านว่า she ความหมายแปลว่าเขาผู้หญิง ใช้แทนผู้หญิงคนเดียวนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็น Pronoun หรือคำสรรพนามคำสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนะคะ เป็นคำว่า it ค่ะ เป็น it นะคะ อ่านว่า it ความหมายแปลว่ามันค่ะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้แทนสัตว์ในวงเล็บตัวเดียว สิ่งของอันเดียวนะคะ ลูกอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น it นะคะ อ่านว่า it ความหมายแปลว่ามันค่ะ ใช้แทนสัตว์นะคะ ในวงเล็บตัวเดียว แล้วก็สิ่งของอันเดียวนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆ เด็กๆ เปิดหนังสือ Grammar Clever English หนึ่ง นะคะ ไปต่อที่หน้า แปดสิบสาม เลยค่ะ เราจะมาฝึกทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ หยิบดินสอขึ้นมาเลยนะลูกนา เราจะมาทำแบบทดสอบนะคะสำหรับภาคเรียนที่สอง เรื่องของ Pronoun ไปพร้อมๆกันนะคะลูกอ่าแบบทดสอบสำหรับภาคเรียนสำหรับภาคเรียนที่สอง เรื่องของ Pronoun เรามาดูกันที่ตอนที่หนึ่งนะคะ มีสองตอนคือตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สอง ตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ โดยที่เขาให้โจทย์เป็นภาษาอังกฤษมา ข้อที่หนึ่งเป็น I ค่ะ I อันนี้แปลว่าอะไรใครจำได้บ้าง I นะคะ ความหมายแปลว่าฉัน ข้อที่หนึ่งเด็กๆเขียนลงไปเลย I นะคะ แปลว่าฉันนั่นเอง ถัดมาข้อที่สองเป็น Y O U นะคะ อ่านว่า you แปลว่าอะไร Y O U อ่านว่า you แปลว่าคุณหรือพวกคุณค่ะเด็กๆข้อที่สองนะคะ คุณหรือพวกคุณค่ะ ถัดมาข้อที่สามเป็น W E นะคะ อ่านว่า we ค่ะ แปลว่าพวกเราค่ะ ข้อที่สาม we พวกเรานะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ข้อที่สี่เป็น T H E Y อ่านว่า they แปลว่าพวกเขาพวกมันค่ะ ข้อที่ห้า H E นะคะ อ่านว่า he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ ข้อที่หกนะคะ ลูกเป็น S H E นะคะ อ่านว่า she แปลว่าเขาผู้หญิงค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เป็น I T นะคะ ลูกอ่านว่า it แปลว่ามันค่ะ ข้อที่แปดค่ะ เป็น Y O U อ่านว่า you แปลว่าคุณหรือพวกคุณนะคะ อันนี้เหมือนข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่เก้าเป็น T H E Y อ่านว่า they แปลว่าพวกเขาพวกมันนะคะ อันนี้เหมือนข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สิบค่ะ เป็น W E we แปลว่าพวกเราค่ะ สิบเอ็ด I แปลว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย I แปลว่าฉันนั่นเองค่ะ สิบสอง H E อ่านว่า he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ สิบสาม S H E อ่านว่า she อ่านว่า she แปลว่าเขาผู้หญิงค่ะ สิบสี่ I T อ่านว่า it แปลว่ามันค่ะลูก สิบห้า I แปลว่าอะไรคะ I แปลว่าฉันนั่นเองค่ะ เรายังอยู่ในแบบทดสอบหน้าที่ แปดสิบสาม นะลูกนะ เรามาต่อกันที่ตอนที่สองนะคะอ่ะตอนที่หนึ่งเราแปลเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ตอนที่สองค่ะ เรามาแปลเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ลูกเราเริ่มจากข้อที่หนึ่งเขาให้โจทย์เป็นภาษาไทยมาว่าฉันนะคะ ลูกก็คือคำว่าอะไรภาษาอังกฤษ ฉันภาษาอังกฤษก็คือ I ค่ะ ข้อที่หนึ่งเด็กเขียนลงไปเลยนะคะ เป็นตัว I พิมพ์ใหญ่ I ฉันนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อที่สองเป็นคำว่าคุณค่ะอ่าคุณภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย คุณภาษาอังกฤษก็คือคำว่า you ค่ะ เป็น y o u you คุณพวกคุณนะคะ เด็กเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ตัว y ตัว o กับตัว u เป็นพิมพ์เล็กค่ะ ถัดมาข้อที่สามค่ะ เป็นพวกเราค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย พวกเราภาษาอังกฤษคือคำว่า we ค่ะ เป็น W E we พวกเรานะคะ ถัดมาข้อที่สี่ค่ะ เป็นพวกเขา ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย พวกเขาภาษาอังกฤษคือคำว่า they ค่ะ เป็น T H E Y they พวกเขาพวกมันนะคะลูก เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ถัดมาข้อที่ห้าเป็นเขาผู้ชาย ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย เขาผู้ชายนะคะลูกภาษาอังกฤษก็คือคำว่า he ค่ะ เป็น H E he เขาผู้ชายนะคะ ข้อที่หกค่ะ เป็นเขาผู้หญิง ภาษาอังกฤษคืออะไร เขาผู้หญิงภาษาอังกฤษก็คือคำว่า she ค่ะ เป็น S H E she เขาผู้หญิงนะคะ ข้อที่เจ็ดเป็นคำว่ามัน ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรลูก มันภาษาอังกฤษคือคำว่า it ค่ะ เป็น it it มันนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เป็นคำว่าพวกเรา ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร พวกเราภาษาอังกฤษคือคำว่า we ค่ะ ข้อที่แปดเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ข้อที่เก้าเป็นพวกเขา ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย พวกเขาภาษาอังกฤษคือคำว่า they ค่ะ เป็น T H E Y they พวกเขาพวกมันนะคะ ข้อที่สิบค่ะ ฉันคือคำว่าอะไร คือคำว่า I ค่ะลูก สิบเอ็ด เป็นคำว่าคุณ ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ คุณภาษาอังกฤษคือคำว่า you ค่ะ เป็น Y O U นะคะ สิบสองค่ะลูกเป็นเขาผู้ชาย ภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า he ค่ะ เป็น H E he เขาผู้ชายนะคะ สิบสาม เขาผู้หญิงค่ะลูกภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มีใครจำได้ไหมคะ เขาผู้หญิงภาษาอังกฤษคือคำว่า she ค่ะลูก เป็น S H E she เขาผู้หญิงนะคะ สิบสี่ เป็นคำว่ามัน ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า it ค่ะ เป็น it it มันนะคะ สิบห้า สุดท้ายเป็นคำว่าฉัน ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรลูก คือคำว่า I นะคะ อ่ะ เขียนตัว I พิมพ์ใหญ่ลงไปนั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องของ Pronoun นะคะ ก็คือคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ลูกมีอะไรบ้าง มี I ฉัน you คุณพวกคุณ we พวกเรานะคะ they พวกเขาพวกมัน he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง แล้วก็ it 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 มันนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ Pronoun หรือคำสรรพนามไปแล้วนะคะลูก จากนั้นก็มีแบบทดสอบใช่ไหมลูก ท้ายบทนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะลูก ยังไงครูเจนฝากให้เด็กๆได้ไปทำด้วยนะคะ ก่อนจากครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนั้นได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you again bye.